ท่านผู้ชมเห็นเลข ตัวแลมโบ้ไหม เลขอะไรอ่ะ น้องแมวตัวนี้ให้โชคนะ แต่เราเห็นหนึ่งนะ เราเห็นหนึ่ง 1012ต่อหนึ่งอะไรอ่ะ ดูสิ เมื่องวดที่แล้วอ่ะเราเห็น28เนาะออก68เมื่องวดก่อนหน้านั้นเห็น51ชัดเจนเลยออกหนึ่ง หนึ่งอะไรนะ15แล้วก็ออก14ทำไมไม่เห็น68เนาะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเห็น28แต่8นี่ชัดมากนะแต่2นี่ไม่แน่ใจ งวดนี้ เนี่ยเราคิดว่า เราเห็นหนึ่งนะ เดี๋ยวเฉียงเฉียงกันนี่ ดูตาเปล่านะนี่ นิ้วมือเราอยู่ไหน นี่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ย แล้วก็หนึ่งอะไรนั่นแหละ หนึ่งอะไรเอ่ย หนึ่งอะไรพี่แลมโบ เดี๋ยวเราต้องเฉียงก่อน นี่เห็นไหมหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเลขหนึ่งนะ ถ้าดูตาเปล่าจะชัดมาก หนึ่งอะไรเนาะ ท่านผู้ชมลองช่วยกันดูซิเผื่อมีโชค